นอนไม่หลับมี 8 แบบ ท่านผู้ชมอยากรู้ตัวเองเป็นแบบไหน และสาเหตุเพราะอะไร ติดตามในคลิปนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ รายการ Live Talk กับ Dr.Katt อาจารย์แพทย์หญิงพีรนุชธัญญาหารจากเพจ Dr.Pongsatorn และเพจเลี้ยงลูกให้ได้เกียรตินิยมค่ะ ท่านผู้ชมหลายๆท่านนะคะ คงเคยประสบปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับค่ะ อาจจะเป็นแค่ชั่วครั้งชั่วคราวนะคะ แต่บางท่านถ้าเป็นเรื้อรังเป็นเวลานาน อย่างนั้นเรียกว่าเข้าข่ายเจ็บป่วยแล้วนะคะ ต้องรีบรับทำการรักษาค่ะ การนอนไม่หลับเนี่ยมันมีอยู่ 8 แบบด้วยกันค่ะ โดยวันนี้นะคะหมอจะพูดให้ฟังแบบที่ 1 ก่อน สำหรับที่เหลือคอยติดตามชมกันต่อไปนะคะ การนอนไม่หลับแบบที่ 1 นะคะ ในศาสตร์การแพทย์แผนจีนก็จะเป็นประเภทหลับยาก ก็คือพอเราเข้านอนแล้วเนี่ยต้องใช้เวลานานอาจจะเป็นชั่วโมงหรือหลายชั่วโมง เพื่อที่จะทำให้ตัวเองหลับนะคะ คนในกลุ่มนี้ค่ะจะเกิดจากการที่มีปัญหาเรื่องความคิดค่ะ คิดมากนะคะ วิตกกังวลมากเกินไปนะคะ ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้นะคะ มันจะกระทบถึง 3 อวัยวะด้วยกันนะคะ อวัยวะของแพทย์แผนจีนนะคะ ที่สำคัญนะคะมีอยู่ 5 อันนะคะ เรียกว่าทฤษฎีอู่สิง 3 ใน 5 ที่โดนกระทบเลยก็คือม้าม หัวใจ และปอดค่ะ คือการที่ครุ่นคิดมากเกินไป วิตกกังวลมากเกินไป อาจจะเป็นนิสัยตั้งแต่ดั้งเดิม บวกกับอายุที่มากขึ้นนะคะ การที่เราครุ่นคิดมากเนี่ย มันจะมีผลต่อการทำลายม้ามเราโดยตรงนะคะ เพราะม้ามไม่ชอบการคิดซ้ำไปซ้ำมานะคะ พอเราทำลายม้ามเนี่ยทำให้เกิดม้ามพร่องนะคะ แล้วม้ามทางแพทย์แผนจีนนะคะ มีหน้าที่ในการสร้างเลือดค่ะ ดังนั้นเลือดก็จะถูกสร้างน้อยลง และเลือดก็จะไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้น้อยลงนะคะ กระทบอวัยวะ2อันคือปอดกับหัวใจนะคะ ทำให้เลือดปอดพร่อง เลือดหัวใจพร่อง อันนี้แหละค่ะก็จะมีผลทำให้นอนไม่หลับเป็นแบบหลับยาก พอเราเข้านอนแล้วกว่าจะหลับต้องใช้เวลานานค่ะ ซึ่งคนที่เป็นแบบที่1นะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็คือ1คนที่มีพฤติกรรมคิดมากค่ะ อันที่2ก็คือผู้สูงอายุนะคะ เพราะว่าผู้สูงอายุพออายุมากขึ้นนะคะ ความเสื่อมก็เริ่มมีมากขึ้นนะคะ พวกม้ามก็จะพร่องอยู่แล้ว แล้วถ้ายังมีนิสัยดั้งเดิมที่คิดมาก คิดเยอะมันก็จะยิ่งซ้ำเติมนะคะ ทำให้เป็นมากขึ้นนะคะ ส่วนทางการแพทย์แผนปัจจุบันนะคะ การแบ่งของการนอนไม่หลับเนี่ย มันก็แบ่งเป็นระยะเหมือนกันนะคะ มันก็จะมีเป็นการหลับยากเช่นเดียวกันนะคะ เราจะเรียกว่า initial insomnia แต่การแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยจะไม่ได้กล่าวถึงสาเหตุนะคะว่า Initial insomnia หรือว่าการนอนหลับยากเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรนะคะ ส่วนใหญ่เราก็จะตีเป็นในกลุ่ม idiopathic นะคะ หรือถ้าแปลง่ายๆก็คือยังไม่ทราบสาเหตุ อาจจะเป็นเรื่องของความเสื่อม แต่ตรงนี้ยังไม่ได้มีวิจัยที่รองรับชัดเจนนะคะ ต่างจากการแพทย์แผนจีนเขาก็จะแบ่งไว้ชัดเจนเลยว่ามันเกิดจากอวัยวะไหนนะคะ เห็นไหมคะว่าสองศาสตร์เนี่ยมันจะมีความแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นการรักษามันก็ต่างกันค่ะ อย่างถ้าเป็นแผนปัจจุบันเราจะแบ่งการนอนว่าเป็นระยะไหน เพื่อให้ยารักษาตามอาการให้มันตรงกับอาการเฉยๆ ก็คืออย่างคนที่มีปัญหาหลับยากก็จะต้องให้ยานอนหลับแบบนี้นะคะ ก็ให้ไป ส่วนการแพทย์แผนจีนค่ะ การที่เขาแบ่งแล้วก็มีสาเหตุด้วยเนี่ย มันก็จะเป็นการรักษาเข้าไปตรงจุดถึงสาเหตุ ขุดรากถอนโคนนะคะ ให้แก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุด ไม่ใช่แค่รักษาตามอาการไปวันๆค่ะ ท่านผู้ชมเห็นไหมคะว่าศาสตร์แต่ละศาสตร์เนี่ยเขาก็มีข้อดีข้อด้อยของเขานะคะ การแพทย์แผนจีนเป็นแบบหนึ่ง แผนปัจจุบันเป็นแบบหนึ่งนะคะ ดังนั้นการดูแลสุขภาพค่ะ ไม่ว่าจะดูแลด้วยตัวคุณเองหรือว่าแพทย์ก็ตาม ควรที่จะใช้การแพทย์ผสมผสาน เพื่อเอาข้อดีข้อด้อยของแต่ละอันนะคะ เข้ามารักษาเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะคะ อย่างในคลินิกของหมอนะคะ ถ้าเราดูแลคนไข้อย่างเช่นเรื่องนอนไม่หลับ เราก็จะใช้ทั้งแพทย์แผนปัจจุบัน ทั้งการแพทย์ทางด้านชะลอวัย และก็การแพทย์แผนจีนค่ะ เพื่อที่จะอุดช่องโหว่ต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ คนไข้ก็จะมีสุขภาพดีแบบยั่งยืนนะคะ และที่สำคัญกว่านั้นค่ะ การนอนไม่หลับมันไม่ใช่แค่ทำให้เราง่วง แต่มันยังมีผลเสียที่ตามมา อย่างเช่นขาดโกรทฮอร์โมน มีปัญหาความชราความแก่ หรือมีปัญหาอื่นๆตามมาเรื่องสุขภาพจิตค่ะ สิ่งเหล่านี้ถ้าเราใช้ศาสตร์ผสมผสานนะคะ ทั้ง3ศาสตร์เราจะสามารถแก้ได้ เพราะแต่ถ้าเราใช้ศาสตร์เดียว อย่างเช่นการแพทย์แผนปัจจุบันเราก็แค่เป็นการรักษาตามอาการกินยาให้หลับ แต่ถ้าเราใช้การแพทย์ผสมผสานเนี่ยปัญหาที่มันซ่อนเร้นที่มันเป็นตัวทำให้เราเจ็บป่วยในอนาคตเนี่ยมันจะถูกการรักษาไปด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ สามารถกดไลค์กดแชร์ได้ค่ะ และอย่าลืมกด subscribe นะคะ Dr.Pongsatorn Healthy Beauty Channel ค่ะ ในนั้นยังมีความรู้ดีๆ มากมายรอคุณอยู่นะคะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ